พี่ตี๋คะทำไมเสียงตัว R ออกเสียงยากจังทำยังไงดีนะคะ ถ้าเรายังออกเสียง R R แบบนี้ยังไม่ได้ ให้เราออกเสียงรอเรือ ให้เราลั่นลิ้นนี่แหละนะคะ เพราะคนฝรั่งเศสก็จะเข้าใจค่ะ อย่างเช่นคำว่า rouge ที่แปลว่าสีแดงแล้วก็ rouge rouge ไปเลยนะคะ ทีนี้เราลองมาฝึกทีละคำกันนะคะ Le radis ที่แปลว่าหัว เป็นพืชชนิดหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูรูปนะคะ Radis แบบนี้นะคะ Radis ออกเสียงว่า radis Le radis ก็ออกเสียงแบบนี้นะคะ radis ความจริงเราต้องออกเสียงว่า radis Le raisin ที่แปลว่าองุ่นนะคะ Raisin La raquette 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 ที่แปลว่าไม้ปิงปองนะคะ เป็นเพศหญิงใช้ la Le râteau อันนี้ก็คือคราดที่เวลาเราใช้ทำสวนนะคะ มี accent ด้วยนะคะ อันนี้อ่านว่า accent circonflexe เป็นรูปเหมือนหมวกนะคะ ตรงนี้ Le râteau อันนี้ยากหน่อย ลองอ่านช้าๆนะคะ Le réfrigérateur <laughs> ที่แปลว่าตู้เย็นนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ลองฝึกออกเสียงตามพี่ตี๋นะคะ Le ใช้ le เพราะว่าเป็นเพศชาย Réfrigérateur แต่เราอ่านง่ายๆก็ได้ อ่านว่า le frigo นะคะ แปลว่าตู้เย็น La règle อันนี้ก็คือไม้บรรทัดนะคะ Le renard Renard Le renard หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ Le requin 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 จะเป็นเหมือนปลาฉลามนะคะ อ่านแบบนี้นะคะ อ่านว่า le requin Réveil Le réveil นาฬิกาปลุกค่ะ ตัวนี้อ่านว่า le rhinocéros ตัว H ไม่ออกเสียงนะคะ อ่านว่า ri Rhinocéros ก็คือแรดค่ะแรดนะคะคำต่อไปคำนี้อ่านง่ายนะคะ Le riz le riz ที่แปลว่าข้าว เราจะอ่านริก็ได้รินะคะริหรือริค่ะ le riz ข้าว อ่านว่า robe robe la robe นะคะ Le robinet อ่ะออกเสียงตามพี่ตี๋ด้วยนะคะ Robinet le robinet หรือ robinet แปลว่าก๊อกน้ำนะคะ Le robot ménager le robot ménager เป็นเหมือนเครื่องปั่น เครื่องปั่นผลไม้นะคะคำนี้ออกเสียงเหมือนภาษาอังกฤษเลยนะคะ Le roller le roller <laughs> ก็เป็นรองเท้าสเก็ตนะคะ La rose la rose หรือเราจะออกเสียง rose ก็ได้นะคะ ลองฝึกทบทวนกันดูนะคะ ถ้ายังออกเสียง แบบนี้ยังไม่ได้ ก็ให้ลองฝึกลั่นลิ้นเป็นรอเรือดูนะคะ